สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ เรามากินข้าวกันนะคะ
ว้าว
ว้าว นี
ปลาทอด่ตัวใหญ่ไข่ดาว
แล้วก็
แล้วก็ปลาหวาน
ปลาหวาน
กินกันสองคนนะฮะ
ค่ะ
เพราะป้าที่บ้านเขาไปวัด
ไปวัด
นะคงจะกินข้าวมาจากวัดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ บรรยากาศสวยๆนะฮะวิวทุ่งนานะฮะ
ด้านหลัง ป่าด้านหลัง
กินเลยย่า ฮูเร่ ได้เวลากินแซ่บกันแล้วนะครับ
โทรหาผู้มาหรือยัง
ยัง วันนี้ไม่ได้ไปเรียนไง
อ๋อ มาโทรหาลูกมืดเพราะมันจะไปทำงานที่บ้านคนยูโร
ร้อน ร้อน อร่อย
กินข้าวอื่นมากินข้าวยูโคป้าที่บ้านเนี่ยเยอะ แต่ที่ค้านเอาลงไป
มากี่โมง
ไปมันจะไปแต่เช้าค่อยเอาข้าวต้มอันจะเอาข้าวต้มจ้ะ
เอาข้าวต้มไหมล่ะ เอาได้ตักให้
อันนี้ให้บักมืด มันจะไปแต่เช้ามันจะเฮ็ดแต่เช้ามันตั้งเจอแล้วมันต้องอีแต่เช้ามัน ถ้ามันตั้งใจว่าเขาจะทำอันนี้แล้วมันจะไปแต่เช้าเลย มันจะไปแต่เช้าแล้วก็เลยจะชวนมันไปแต่เช้าอันนี้เอาไว้ให้มัน เขาไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวมาพี่น้อง กินข้าว อ่อนแบบ
ร้อน
เป็นมินน้อยก็ นี่เลย วันอาทิตย์ก็มาแล้วมินน้อย
อ้าว
มาโรงเรียนแล้ววันจันทร์
อ๋อ
มาโรงเรียน อาทิตย์ก็มาแล้ว หยุดไปจน2 อาทิตย์แล้ว
เปรี้ยวก็ส่งรูปมาให้ดูอ่ะ มินน้อยเขาได้รางวัลที่หนึ่ง
เหรอ
ระบายสี
ระบายสีที่หนึ่งของห้อง อ๋อ มินน้อยเรียนเก่งอ่ะ
เมื่อลืมแม็กกี้ กินกับไข่ต้องมีแม็กกี้ เปรี้ยวบอกมาตั้งแต่วันอังคารแล้ว
เหรอ
เปรี้ยวบอกมาตั้งแต่วันอังคารทีนี้ วันพุธเสือก็เอารถไปตรวจที่อุดรก็เลยไม่ได้ไปบอกว่าพี่เสือจะไปถ่ายคลิปไหมจะได้บอกคุณครูไว้ให้
อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้ไป
เหรอ
เสียงเพลงมาจากไหนเนาะ
บ้านอันนี้ บ้านเพื่อนน้ำเที่ยง เสือนั่นไงมาครัวเจ้า
อ้าว
นั่นเป็นลูกแล้วนั่นพอดีกินเลยนะ
โอ้โหย
อืม พอดีเลยน่ะ
พอดีกินแล้วน่ะ
เออ
ถั่วโตแล้วนะฮะถั่วสีม่วง
อืม ถ้ามีของเก่าก็ได้ปิดแล้วก็ล้างมากินเลย
อันก็ทอดร้อนๆเลยเหรอเนี่ย ใครทอด ที่ร้านก็ทอดเลย
ที่ร้านเขาทอด
อ๋อเหรอ
แล้วก็เราก็เอามาอุ่นอีก
อร่อย
อืม
ร้อนทุกอย่างเลยตอนนี้ ข้าวก็ร้อนกับสามอย่างก็ร้อน
โทรบอกเมื่อให้ขึ้นมากินกินแล้วก็ไปทำงาน
วันนี้จะไปทำงานที่
บ้านคุณยูโร
ไปทำอะไรยาก
เขาไปต่อไฟ ต่อไฟแล้วก็ต่อไฟมามันนะศาลา เขาจะทำ ปั๊มน้ำเวลาหน้าแล้งจะปั๊มน้ำขึ้นจากสระ ต้นไม้ ใส่ท่อ ให้บะเมื่อเนี่ยเอาสายไฟลงใส่ท่อ
ซื้อของไปแล้วเมื่อวาน
อืมซื้อของมาแล้วเมื่อวาน วันนี้ก็ทำเลย
วันนี้วันศุกร์เวรใคร
เรียน ใครนะ
แอนอ๋อ
แอน อืมแอนแฟมิลี่
งั้นเราก็ไปได้เนาะ
ไปได้ น้องชายคุณยูโรถามอยู่ว่าใครจะมา พูดว่าดูก่อน ว่า ช่วงเช้าเรามีลำ แล้วเรามีลำให้มืดไปก่อน
อ๋อ
พอลำเสร็จ
วันนี้มีรำตอนเช้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อจะพับเดินทางมาเอง
อ่า ถึงไม่หมดลงลาแล้ว น้องผู้ลงลาย ถ้าพามาเอง หมีผู้ ผู้หมิวย่าอาชีเสือป้าไทยบ้านพี่แอนป้าดาฟาง นาเดีย พอดีเลย เก้าคน ว่าเมื่อวานนะน้องหมิวรำกับย่าสองคน
FC เขาทำเรียวนะเมื่อวานก็ได้เป็น10คลิปแล้วมั้ง
บอก
อืม
อ๋อที่มานะ
อืม
อ๋อ
ก็ถ่ายทุกช็อตเลย
อ๋อ
ถ่ายพญานาคถ่ายตอนย่าเขาไหว้ตอน ย่ารำโอ้ได้หลายช็อต
ย่ารำ อ๋อ
อืม อร่อยแบบง่ายๆสไตล์ครัวไทยทุ่ง เคยกินปลานี้ตามร้านอาหารนะที่เขาทอดกรอบกินได้ทั้งหมดเลยนะย่า
อืม
อืม เขาทอดแบบคงจะแบบใช้น้ำมันเยอะๆแล้วก็น้ำมันร้อนๆเนาะ
อืม ใช่
มันกรอบไปถึงกระดูกเลยอะ
เอาที่เราไป มุกดาหาร เราไปกินปลายอน
อืม อืม
อยากกินมากเลยปลาที่ปลาแม่น้ำโขงอะนะเสืออร่อย
อืม
อืม ถึงด้วยนะ
ถึงแล้ว
พอแล้ว
อ่ะคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่างน้อยก็อยู่ด้วยกัน5 นาทีนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ